สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พึ่งมีสูตรง่ายๆ เอามาฝากให้กับเพื่อนๆ ไว้ดูแลสุขภาพและเน้นลดน้ำหนักค่ะ และสูตรนี้ตัวช่วยของเราง่ายมากเลย มะนาวแค่1ลูกจะสามารถช่วยเราลดน้ำหนักได้ ถ้าเกิดว่าเราทำดื่มเป็นประจำนะคะทุกคน และมะนาวประโยชน์เยอะมาก พึ่งเชื่อค่ะ ว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามะนาวเนี่ยประโยชน์เขาเยอะ ไม่ว่าจะเรื่องย่อยอาหาร เรื่องแบบว่าล้างสารพิษที่ตกค้างในร่างกายของเรา และก็ยังไปกระตุ้นเรื่องระบบขับถ่าย และที่สำคัญวิตามินซีสูงนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพึ่งจะทำสูตรง่ายๆสูตรนี้ให้เพื่อนๆดูค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสูตรนี้กันเลยค่ะทุกคนนะ ก่อนอื่นก็เตรียมแก้ว1ใบ ใช้แก้วแบบว่าไม่ต้องใหญ่มากนะคะทุกคน จากนั้นก็เป็นน้ำอุ่นนะคะทุกคน เราจะไม่ใช้น้ำร้อนนะ น้ำอุ่นค่ะ ก็เทลงไปในแก้วได้เลย กะที่เราดื่มนะ แบบนี้ จากนั้นก็คือมะนาว1ลูกนะ และพึ่งก็ได้ทำการผ่ามะนาวไว้แล้วนะ บีบลงไปได้เลย ต่อมาก็เป็นซิกที่2อุ้ยกระเด็น เรื่องจบค่ะ คนให้เข้ากัน <laughs> นะ พึ่งอยากจะบอกว่าสูตรนี้ใช้น้ำอุ่นนะคะ และก็มะนาว1ลูก เวลาที่ดื่มสูตรนี้ก็คือ ดื่มตอนเช้าค่ะทุกคน หลังตื่นนอนก็คือดื่มสูตรนี้เลย ก็คือมะนาวกับน้ำอุ่นนะคะทุกคน มันจะช่วยย่อยอาหารที่ตกค้างนะคะ ที่แบบว่ามันย่อยไม่แบบว่าไม่จบอ่ะ มันจะทำให้ย่อยจนจบ และทีนี้มันก็จะมากระตุ้นเรื่องระบบขับถ่ายนะ และถ้าเกิดว่าเราทำดื่มต่อเนื่องเป็นประจำ มันจะส่งผลให้น้ำหนักตัวเพื่อนๆ และน้ำหนักตัวของพึ่งลดลง พึ่งอยากจะบอกว่าพึ่งทำดื่มแล้วน้ำหนักตัวพึ่งลดลงจริงค่ะทุกคน น้ำอุ่นกับมะนาว1ลูก เวลาที่ดื่มก็คือดื่มตอนเช้า และอีกเวลาหนึ่งก็คือ ดื่มก่อนนอนค่ะ แต่เวลาดื่มก่อนนอนให้ใช้น้ำอุณหภูมิปกติค่ะ กับมะนาว1ลูกเหมือนเดิมนะคะ เอาง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ตอนเช้าใช้น้ำอุ่นนะ ก่อนนอนสักครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงก็ใช้น้ำอุณหภูมิปกติได้เลยนะคะทุกคน ทำดื่มเป็นประจำนะคะทุกคน ตื่นเช้ามานะทำสูตรนี้ ก่อนนอนก็ทำสูตรนี้ รับรองค่ะ ระบบขับถ่ายดีมากๆ มันจะส่งผลทำให้พุงยุบ นะและที่สำคัญเลยนะน้ำหนักตัวลดลงนะคะทุกคนนะผึ้งอยากจะบอกว่าสูตรนี้เห็นผลจริงค่ะผึ้งกล้ายืนยันด้วยตัวเองเลยนะคะแต่ที่สำคัญทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าใครทำได้ก็คุมอาหารด้วยและออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยเห็นผลเร็วมากๆค่ะเพื่อนๆนะใครสนใจสูตรนี้สูตรง่ายๆสูตรนี้นะคะทำได้เลยค่ะรับรองน้ำหนักตัวจะลดลงจริงอย่างที่ผึ้งเจอค่ะทุกคนนะค่ะสำหรับวันนี้ก็เจอกันเท่านี้แล้วยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปว่าผึ้งเนี่ยจะมีสูตรอะไรเอามาฝากให้กับเพื่อนๆนะแล้วเจอกันค่ะ